สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วกลับมาอีกแล้วนะคะกับ ช้อปปิ้ง haul นะคะ วันนี้หงไปช้อปปิ้งที่ร้านอูพิมมานะคะ เป็นสลิปยาวเลยมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง haul ในวันนี้ส่วนใหญ่เพราะตอนนี้นะคะเริ่มเทศกาล Winter Sales แล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอาของใช้ของที่บ้านก่อนก็จะมี นี่ ถุงมือที่ไว้ในห้องครัวเนอะกับที่รองนะคะ มันก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าเก้าเก้า เหลือ สองเก้าเก้า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ห้าเก้าเก้า ก็เหลือ สองเก้าเก้า ก็ได้มานะคะ เพราะว่าอันเก่ามันก็ สกปรกแล้ว เอามาดูทีละอย่าง เอาอันแรกซื้อกางเกงให้อารอนนะคะ ตอนนี้อารอนโตเร็วนะคะ กางเกงวอร์มอย่างเงี้ยเนาะ ไว้ โรสีอย่าเพิ่งยุ่ง เกงวอร์มอย่างนี้ แปดยูโรเก้าสิบเก้า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กางเกงของอารอนได้มา สามตัว ไว้ เยอะแยะ นี่เป็นกางเกง military ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ของเด็กผู้ชาย ของเด็กผู้ชายตัวใหญ่หน่อยเพราะตอนนี้ อารอนตัวยาวก็เลยซื้อไซส์ เก้าขวบถึงสิบขวบมา <laughs> แบบว่าเพื่อโตไปเลยงั้นใส่ได้อะ กางเกงวอร์มก็ราคาต่างกันไป อันนี้กางเกงวอร์มตัวนี้มัน ยี่สิบสามเก้าเก้า หรือว่ามันมี detail เยอะอะ หรือว่ามีซิป มีปริ้นตรงนี้เนาะ ก็จะแพงกว่าตัวเมื่อกี้หน่อย ส่วนในกางเกงที่เป็นลายทหาร ลายทหารตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา ยี่สิบเอ็ดเก้าเก้า ก็ลดแต่อันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ สิบ ยูโรก็โอเคอยู่เนาะ ใส่ได้เด็กๆนะคะ ก็มีเสื้อค่ะ มันโตทุกอย่างตอนนี้ใส่อะไรมาได้เลยใส่แล้วก็สั้นมาหมดแล้วก็เป็นเสื้อแล้วก็มี มีฮู้ดอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หยิบตัวที่มันลดราคา แล้วก็เสื้ออันนี้ อันนี้เป็นปาจาม่าของ คุณสามีนะคะ มาเป็นเซตอย่างนี้ ปกติ สิบเก้าเก้าเก้า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเก้าเก้า ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สิบกว่านะหรือเปล่า อืม ปาจาม่า สิบเก้าเก้าเก้า ลดไปเหลือ สิบห้า ยูโรค่ะ โอเคอยู่เนาะ เซซ่าทำอะไรเห็นเซซ่ามันเล่น เวลามันนั่งต้องมาเล่น อ่า นี่ของมามีนะคะ ก็จะเป็นเสื้อ แขนยาวนะ เป็นคอคล้ายๆคอเต่าคอมันขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็บางๆ ไว้ใส่ตอนหน้าหนาวนี่แหละ แต่ใส่ข้างในได้เนาะ เป็นอย่างเงี้ย อืม สีดำตัวนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ที่ สิบเจ็ดเก้าเก้า ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ เจ็ดแปด ยูโรเนาะ ต่อไป เสื้อยืดของไม้ตัวหนึ่ง ขนาดรังนี้เป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ ทาดา มิกกี้เมาส์แล้วมีดอกไม้ น่ารักดีเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ลดไปเหลือ มันเท่าไหร่วะ ตัวนี้มัน เจ็ดเก้าเก้า ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สาม ยูโรกว่าๆเองค่ะ ไปเป็นของริต้าค่ะ ของริต้าเป็นกระโปรงน่ารักไหม น่าดีเนาะ อันนี้ สิบสามเก้าเก้า ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสามเก้าเก้า ลดไปเหลือ เก้า ยูโรค่ะ สวยนะ น่ารักดี ออกจะออกหนาๆหน่อยนะคะ ไว้ใส่หน้าหนาวนี่แหละ ให้ริต้าใส่ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นเซตค่ะ เป็นเซตเสื้อ กับกางเกงเลกกิ้งมาคู่กัน น่ารักไหม ลายน่ารักดีเหมือนกันเนาะ นะคะ ของเด็กผู้หญิงค่ะ อันนี้ สิบห้าเก้าเก้า นะคะ ก็เหลือ เท่าไหร่วะ สิบห้าเก้าเก้า เหลือ สิบเอ็ดเก้าสิบเก้า นะ ก็จะมีบอกมาเลยว่าเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ที่ร้านที่อุพิมนะคะ ก็ผมก็ซื้อประจำอะ เวลามันลดราคาก็จะไปซื้อนะคะ ได้มาทั้งหมด ตั้งแต่พ่อแม่ลูก <laughs> ได้หมดเลยนะคะ ได้มาประมาณ สิบ ไอเทมค่ะ ยาวเลย อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด ยูโร เกือบ ร้อย ยูโรนะคะ เนี่ยค่ะ มาช็อปที่อูพี่มาในวันนี้ค่ะ มาให้ดูกันว่าร้านค้าที่นี่เป็นอย่างนี้เนอะ ก็ลดราคาไปก็ก็ยังแพงอยู่ คิดว่ายังแพง แต่ว่า ก็ยังดีกว่าไม่ลดอะ ไม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่แหละค่ะ เป็น shopping haul ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบให้ มาทำ shopping haul อีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของ warangkana diary ด้วย บ๊ายบายค่ะ